สวัสดีค่ะ แม่แหม่มเองจ้ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่แหม่มชวนทานข้าวค่ะ ตอนสองทุ่มนะคะเพื่อนๆจ๋าก็จะมีข้าวกล้องนะจ๊ะแตงกวาแล้วก็ไข่ต้มจ้ะแล้วก็มีแหนมดอนเมืองด้วยจ้าแล้วก็กินกับ น้ำพริกมะขามสดจ้าเพื่อนๆจ๋าข้าวกล้องจ้ะเพื่อนๆจ๋ามีข้าวกล้องนะจ๊ะข้าวกล้องแตงกวาค่ะเพื่อนๆจ๋าไข่ต้มแล้วก็แหนมดอนเมืองจ้า ทานกับน้ำพริกมะขามสดจ้ะเพื่อนๆจ๋าที่แม่ลงในช็อตไปแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าพอดีน้ำพริกมะขามสดแบบเพื่อนๆจ๋าของป้าแว่นที่เซเว่นน่ะอร่อยมาก หาทานยากแล้วก็หารสชาติแบบนี้ยากมากเพื่อนๆลองไปหาซื้อมาทานนะจ๊ะแม่ซื้อมาจากเซเว่นราคายี่สิบเจ็ดบาทน้ำพริกมะขามสดจ้ะแม่ทานไปบ้างแล้วนะแม่ลงช็อตไปเหลือเท่านี้แม่ก็เลยเอามาทาน กับแหนม ทานกับแหนมแล้วก็ไข่ต้มจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ขอเอาน้ำพริกมะขามออกมาเลยนะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆจะได้เห็นเพราะว่ามันเหลือน้อยแล้วอะ น้ำพริกมะขามเพื่อนๆนี่ น้ำพริกมะขามจ้าของป้าแว่นแม่ซื้อมาจากเซเว่นอร่อยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋ารสชาติครบเลยอะเปรี้ยวเค็มหวาน อร่อย เหลือแค่นี้แล้วเพื่อนๆอร่อยมากอะแม่ชอบอะสำหรับแม่แม่ชอบเลยอะ เป็นแบบนี้จ้ะเพื่อนๆจ๋าแม่ซื้อที่เซเว่นนะราคายี่สิบเจ็ดบาทเพื่อนๆลองไปหาซื้อมาทานนะอร่อย แม่แหม่มทานน้ำพริกมะขามนะจ๊ะน้ำพริกมะขามข้าวกล้องค่ะแล้วก็มีข้าวขาวด้วยของลูกที่เหลือไม่อยากทิ้งเสียดายของนะจ๊ะมีข้าวกล้องมีข้าวสีขาวแล้วก็มีไข่ต้มจ้ะเพื่อนๆจ๋า ไข่ต้มนะจ๊ะแล้วก็มีแหนมตุ้มของของดอนเมืองแล้วก็ แตงกวาค่ะทานแค่นี้พอทานง่ายๆทานเท่าที่เราทานได้ แล้วก็เดี๋ยวมีน้ำพริกเผาหมูสับของพี่ยาคนลุมด้วย วันนี้อีลุมมาตุ้มไปหมด มาทานกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า น้ำพริกมะขามอร่อยนะแม่ทานแล้วแม่ลงไปในช็อตอร่อยมาก อร่อยของป้าแว่น น้ำพริกมะขามจะไม่ทานกับข้าว แซ่บๆจ้ะน้ำพริกมะขาม อร่อย มีไข่ต้มด้วยนะ มีอะไรเราก็ทานได้เพื่อนๆอร่อย น้ำพริกมะขามอร่อยมาก น้ำพริกมะขามป้าแว่นจ้ะเพื่อนๆแม่ซื้อในเซเว่น อื้อหือ แซ่บ อร่อย แม่ตักออกมากินหมดแล้วเพื่อนๆ ข้าวกล้องไข่ต้มน้ำพริกมะขาม แตงกวาแหนม วันนี้ไม่ได้ซื้ออะไรกินของเก่า แหนมจ้ะแหนมดอนเมือง อยากกิน กินแหนมพริกมะขาม เหนื่อยเพื่อนๆ ช่วงนี้ขายของเงียบๆ ใกล้เปิดเทอมแล้วคน มีค่าใช้จ่าย เจ็บไหมลูก อร่อย แม่กินน้ำพริกมะขามจ้ะ กับข้าวกล้องไข่ต้มแตงกวาแหนมดอนเมือง กินกับแหนม อืม อร่อย แตงกวากรอบๆ ไข่ต้มเพื่อนๆจ๋า สีสวยๆ อืม แซ่บ อืม เอาไข่ต้มโปะไปที่เอาน้ำพริกมะขามสดโปะไปที่ไข่ต้มเพื่อนๆ อืม อร่อย อร่อยมาก น้ำพริกมะขาม แหนมค่ะ อร่อย แซ่บ น้ำพริกมะขามจ้า อืม อร่อย อร่อยมาก เพื่อนๆลองไปหาซื้อมากินนะ อร่อยจริงๆ แล้วแต่คนชอบนะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร อันนี้แม่กินแล้วแม่ชอบ ไม่ได้เจอบ่อยๆนะคะ เพื่อนๆบางสาขาถึงจะมี บางสาขาก็ไม่มี แม่ว่ามันโอเค รสชาติดี น้ำพริกมะขามจ้ะ แซ่บๆ กินกับข้าวกล้อง ไข่ต้ม แหนม อืม อร่อยอ่ะ อืม แหนมจ้าแหนมดอนเมือง อร่อยอ่ะ แม่มีน้ำพริกมะขามไข่ต้มข้าวกล้องแตงกวา แล้วก็แหนมดอนเมือง อร่อยเวอร์เลยอะน้ำพริกมะขามนี่อร่อยมากอะ อร่อยสุดๆเพื่อนๆอะ น้ำพริกมะขามหมดแล้ว อร่อย ถ้าเพื่อนๆชอบมะขามอะ ชอบน้ำพริกมะขามมาของป้าแว่นได้เลยอร่อย แม่กินหมดไปเลยหนึ่งกระปุกวันเดียว กระปุกเป็นแบบนี้เพื่อนๆจ๋า อร่อยของป้าแว่น ซื้อมาจากเซเว่น แม่ลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามคลิปแม่และดูคลิปแม่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ น้ำพริกมะขามค่ะเพื่อนๆจ๋ากินกับข้าว